นายชาติชายอุทัยพันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เปิดโครงการอบรมอาสาสมัครปกป้องสถาบัน อำเภอพระประแดง รุ่นที่หนึ่ง ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติเทศบาลเมืองลัดหลวง โดยมีประชาชนตลอดจนกำนันผู้ใหญ่บ้านกว่า สี่ร้อย คนเข้าร่วมโครงการ ปัจจุบันปัญหาความขัดแย้งทางความคิดด้านการเมืองของกลุ่มบุคคล ได้ขยายตัวโดยมีการรวมกลุ่มเรียกร้องและระดมมวลชนประท้วงเพื่อกดดันรัฐบาล ซึ่งการชุมนุมดังกล่าวนำไปสู่ความรุนแรงและละเมิดกฎหมาย กระทบต่อเสรีภาพของประชาชน และก่อให้เกิดปัญหาด้านความสงบเรียบร้อยในบ้านเมือง โดยกลุ่มมวลชนต่อต้านรัฐบาลได้นัดหมายมวลชนต่อต้านจากทุกภูมิภาคของประเทศ เข้าร่วมกันชุมนุมกดดันรัฐบาลในพื้นที่กรุงเทพมหานครและต่างจังหวัด ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง กระทรวงมหาดไทย ในฐานะหน่วยงานมั่นคง ทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุข จึงได้จัดทำโครงการอาสาสมัครปกป้องสถาบันขึ้น เพื่อเสริมสร้างแนวความคิดขั้นพื้นฐานที่ถูกต้อง ตามแนวทางการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ด้วยการรณรงค์สร้างจิตสำนึก และผนึกกำลังของคนในชาติให้เป็นหนึ่งเดียว การน้อมนำพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางการปฏิบัติ รวมทั้งสร้างความสมานฉันท์ให้เกิดขึ้นในสังคมไทย สำหรับการฝึกอบรมอาสาสมัครปกป้องสถาบันในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นี้ แบ่งเป็น สามสิบห้า รุ่นรุ่นละ สองร้อย คน รวม เจ็ดพัน คน สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน
สร้างความสมานฉันท์
จะสร้างความสมานฉันท์
รู้รักสามัคคี
รู้รักสามัคคี
เพื่อนำไปสู่ความเป็นปกติสุข
เพื่อนำไปสู่ความเป็นปกติสุข
ของบ้านเมือง พวกเรา จะน้อมนำ พระบรมราโชวาท ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ตามแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ไปปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม
ไปปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม